สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
รองศาสตราจารย์ดร.วีรชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์อ๊อดอาจารย์ภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เปิดเผยผลตรวจตัวอย่างข้าว10ปีจากโกดังในโครงการรับจำนำข้าวที่จังหวัดสุรินทร์ โดยพบสารอะฟลาท็อกซินหรือสารก่อมะเร็งที่มีอันตรายมากอยู่ในระดับ 20 ppb สะท้อนว่าอยู่ในระดับไม่ปลอดภัยไม่ควรนำมารับประทาน อาจารย์อ๊อดได้ทำการตรวจสอบซ้ำถึง3รอบใช้ test kit ของศูนย์วิจัยข้าวพบว่า1ใน3พบสารอันตรายนี้แต่เพื่อความชัดเจนจะมีการส่งตรวจด้านเคมีอย่างละเอียดในสัปดาห์หน้า อย่างไรก็ตามผลการตรวจสอบเบื้องต้นถือว่าแม่นยำเพราะเป็นการตรวจเพื่อการส่งออกของศูนย์วิจัยข้าวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน อาจารย์อ๊อดได้บอกว่าการตรวจหาสารเคมี จะเน้นการตรวจหาสารฟอสไฟต์และเมทิลโบรไมด์เป็นสารเคมีที่อยู่ในการรมมอดแมลงหนู ซึ่งเมทิลโบรไมด์เป็นสีเหลืองและได้พบว่าข้าวที่อยู่ในโกดังเป็นข้าวเก่า10ปีมีสีเหลืองด้วย ซึ่งอาจารย์อ๊อดเคยให้ความเห็นเกี่ยวกับข้าวเก่า10ปีว่ากรมสรรพสามิตมีโรงกลั่นแอลกอฮอล์ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสังกัดหน่วยงานรัฐ ซึ่งหากนำข้าวเก่า10ปีมาแปรรูปโดยการหมักเพื่อเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตเป็นน้ำตาลและเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์จากนั้นนำไปกลั่นจะได้แอลกอฮอล์บริสุทธิ์ถึง 95% ถึง 98% จำหน่ายในมูลค่าที่สูงกว่าการขายข้าวซึ่งหากนำข้าวไปประมูลขายประชาชนจะเชื่อมั่นได้อย่างไรว่าจะไม่มีการวนกลับมาขายในประเทศไทยอีก